สวัสดีครับ ร้านโฟนเซ็นเตอร์นะครับ วันนี้เรามาแนะนำตัวใหม่กันล่าสุดนะครับ เป็น Xiaomi นะครับ Redmi 10 นะครับ ต่อยอดมา จากรุ่นก่อนหน้านี้เป็นซีรีส์ Redmi 9 นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ Redmi 10 นะครับ จุดเด่นจุดหลักก็คือตัวหน้าจอกล้องจะเป็นตัว Infinity O นะครับ แล้วก็เลนส์กล้องนะครับ จะเป็น 4 ตัว 4 เลนส์นะครับ ดีไซน์ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ผ่านการตรวจสอบจากกสทช.แล้วนะครับ อันนี้เรามาพรีวิวแกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้เปิดตัวพร้อมขายเลยนะครับ เป็นซีรีส์น้องใหม่เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีสัมผัสแรกนะครับ กล่องคู่มือ เคสนุ่มนิ่มนะครับ เข็มจิ้มซิม ประมาณนี้นะครับ USB เป็นพอร์ต Type C นะครับ อะแดปเตอร์ ชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้เขาต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ สเปคคร่าวๆจุดเด่นหลักเลยนะครับ ก็คือหน้าจอจะเป็นหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ Full HD Plus นะครับ frame rate หน้าจอ 90 Hz นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือกล้องเขาให้มา 50 ล้านนะครับ เป็น AI Quad Camera นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ fast charge 18 วัตต์ CPU เป็น CPU Helio G88 นะครับ Octa Core 2.0 นะครับ ครอบทับด้วย MIUI นะครับ 12.5 Android เวอร์ชัน11 แล้วนะครับ สีที่เราได้มาจะเป็นสีใหม่นะครับ ฟ้าออกประกายพอเจอแสงนะครับ ออกจากประกายลุ้งๆนะครับ ถือว่าดีไซน์สวยครับ คล้ายๆตระกูลรุ่นพี่เขานะครับ ลำโพง เขาเคลมมาว่าได้ลำโพง 2 ตัวนะครับ ตัวบนกับตัวล่าง แล้วก็จะมีแจ็ค 3.5 ไมค์ตัดเสียง 1 ตัว ไมค์ตัดเสียง 2 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูอินฟราเรดนะครับ ปุ่มปิดเปิดปุ่มสแกนนิ้วน่าจะเป็นปุ่มเดียวกันนะครับ CPU จะเป็น Helio G88 Octa Core วิ่ง 2.0 นะครับ GPU จะเป็น Mali G52 นะครับ RAM มันจะมี 2 สเปคนะครับ RAM 4 ROM 64 กับ RAM 8 ROM 128 นะครับ รองรับ Memory Card สูงสุด 512 นะครับ อันนี้พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ราคาต่ำกว่า 5,000 นะครับ ตัวแรม 4 ROM 64 นะครับ 4,999 บาทนะครับ กับตัวแรม 6 128 นะครับ ความจำ 5,990 บาทนะครับ พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโฟนเซ็นเตอร์นะครับ มันจะมี 2 สาขานะครับ ผมโฟนเซ็นเตอร์ คานหามติดกับไปรษณีย์คานหามนะครับ กับโฟนเซ็นเตอร์ ในโลตัสนะครับ หลังแคชเชียร์เลยนะครับ ติดกับร้านอมรนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ